เออ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าซี่กกอกนะคะ วันนี้หน้าที่แอดมินทำอะไรให้คุณนะ ร้านเสริมสวย
เป็นทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่าง
จะไม่มีฟองนะคะทุกคน
เออเขาเก่าเฮ้ยวันนี้เลยได้แห้งแต่ได้
ไม่แห้งอะไร
อืม
เพราะว่าเกาเบาเกาไม่เบามันเยอะป่ะนี่เกาแล้ว
<laughs>
สมัยตะกี้นะค่อยค่อยเก่าแบบนี้ไม่ได้นะมันอะไรเป็นแบบแจ๊ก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 ค่ะมันมีมันมีของ อืม
เพราะผมกันน้อยๆมันหล่นวงใหม่
เออ มันโป่งยังว่าผมสีตลอดยังว่าอยู่เด้
เนาะค่อยซาไหม้ผมปั๊บเนี่ยป้าค่อยเป่าแห้งแล้วนะ
เออสี แม่น
เขาป่าแล้วดอกเนี่ยค่ะมันดอกเสือ
อ่าคือละเมิดคือละเมิดให้มันมีเมิดคำมันสีอยู่มันผม สีขึ้นตลอดน่ะนะ
มันจะมันหล่นอยู่ค่อยข้าง
อืม
พัดคนฟันหมา
โอ้ย
<laughs> อันนี้เราเบ้าเสยไปกรุงเทพ บ้านผมนะเห็นแตะปะเหล่านะ ไอเอฟคิวเอฟซีแล้ววะในอันอันคนกรุงเทพแล้วว่าอันลุงปลาเหล่าน่ะกินได้ไหมอ้าวก็กินไม่ได้สิมันเป็นหญ้าแล้ววะ <laughs> เออปลา
ฝรั่ง
พอเราถ่ายอันยานหัวเสือนี่ว่าอยู่ยาพะโลเขาเอิญเนาะ
เหลา
กระตุก
พระการ์ตูน
ปลากระโตน
ดอกมันงามเด้อ
งามเลยเนาะ
ถ่ายไปลงเฟซนะ
แม่น วิวสวยเนาะนี่วิวงามเด้อเฮ้ย
บ้านเฮานะที่งามเห็นผู้ไปอยู่นี่นะโอ้
โอ้ยมีเฮาเบาละเห็นปู่ปาริจิตอยู่นี่นะ
เออมันบรรยากคือเขามากินบรรยากาศความไหนเขามาเขามา
แม่นค่ะน้ำมาเที่ยว
เออ
คือเห็นตอนนั้นเนาะโอ้
อืม
ย
ถ้ามีย้ายนะ
แม่น
แล้วว่าวิวพอดีจนว่า
วิวมันหนาวก็หนาว
แม่น
ทางหลังอ้าวทางหลังก็เป็นหนองน้ำกับภูเขา
ได้ใจ
อืม
แล้วก็เป็นภูเขานะค่อยแบบถ่ายมันเป็นภูเขาอะนะภูโหลงนะ ห้ามค่อยไปแล้วเป็นภูโหลง
วิวว่าบรรยากาศกับอากาศคือคนคนในเมืองเขาต้องการแบบนี้ล่ะ
แม่น
เขามานะ
มันจะประดงมันฮ้อนเอาเอาเอาโพดฮ้อนก็ฮ้อนโพดโต๊ะก็โต๊ะโพดสิ
ถ้าเรา ย้ายไปแล้วก็ อ่า แถวบ้านนะพัดวิววิวมันมันหามองจุด
มันไม่ได้วิว
เขาเรียกว่าจุดขายมันไม่ได้
แม่นอยู่พี่มันมันเย็นสบายแล้วก็วิวทิวทัศน์ก็สวยไป
เอาย้ายไปพุ่นนะ
แบบรถมาตามไล่ทางก็มันงามน่ะนะเห็นแต่ภูเขา
ถ้าเห็นค่อยได้เงินเขายังสร้างเหมือนจำลองเอาไว้อยู่
มาเที่ยว
น้อยๆไว้ ไอ้สวนงามๆไปมองมองที่เสางานนะ
อ่า
อืม
ความฝัน
มาแล้ว
ได้บ่เจ้าของร้านมาแล้ว รักษาแล้วทางนี้ อ่าสาเลยค่ะ <laughs> เจ้าของร้านมาแล้ว
จ้าจนสีเลี้ยวแล้ว
เออ
ไปโทรหาเจ้าตั้งหลายสายเจ้าไปชิเลย
อ่า
เจ้าของร้านเปิดประตูทิ้งไว้แล้วก็จัดการเอาแล้ว
ซื้อกับข้าวให้เด็กๆ
นึกว่าห้าไปฮับอันนั้น
ตอนเจ้าโทรนะสงสัยเออไปรับ เขาไม่มีป้ายสั่ง
ซื้อคนละซื้อกับข้าวให้เล็กน้อย
เออ
อืม
กับข้าวให้เด็กๆ
หึ
อืม
บอกโค้งหักป้ากัน
นั่งอยู่อีพัดอันละมาสี่โมงแรงและคอยแล้วบัด ไปกินอย่าง
คนเอา
เออ
หัวลื่นหัวไหล
มันก็กิ่งข้อไว้อยู่ ยามันรูดมือเรา
<laughs>
หน้าหนาวครับพี่ไปซาผมเองยังหลัดจัง ก็จะโหบางมวนแห่งก็โอ้โหเด็กที่เขาไปอาบน้ำภาษาตะผมออกมา โอ้โหออกมามันหนาว น้ำอุ่นก็มีอาบไม่รู้เอ้ยแบบโหดเธอมีทั้งสองห้องก็ได้ แม่ว่าตอนมันอุ่นมันก็อุ่นจนร้อนเลยนะพอสักพักมันเย็นเลยนะแม่มวนว่าไหม
อืม
เครื่องทำน้ำอุ่นกัน
เปิดน้ำแห้งฝนมันก็มีอันนั้น
เออแห้งโพดมันก็มีมีมีอุ่นนะ
อืม
ถ้าเป่าโพดก็ฮ้อนจนว่า
ไปพักโรงแรมอยู่อันโคราชป้าไทยบ้านมาเอ๊ะค่อยแนะนำอุ่นเอ๊ะนั่นเริ่มมากับมีอุ่น
พักบังเลยสุดยาวไปเดี๋ยวพักบัง
อ้าวมันไม่ได้อุ่นเหมือนร้อนมันไม่ได้ร้อนเลยนะย่ามาแถวนี้แหละเราเอา
เจ้าไปเอฟเหลือเอฟวิธีมองมันบอก
เออเอ็ดมิถือมอง
พักมือเลย
มึงไปหาโม
เมื่อขาไปอาบโอม
อ๋อค่ะอ๋อค่ะไปแล้วนอนใต้โคราชเหรอ
เออน้องโคราชมันหนาว
มันหนาว
บ้านแล้วนอนบ้านไม่ยุพินแล้วไม่ได้เห็นบ้านไม่ยุพินซ้ำ
อืม มันกระเทือนเอานะ
มันกระเทินมากแต่ว่านึกว่าเสือจะรับพัดเออขี่รถได้ไกลอยู่เนาะ
นั่นล่ะ เราเลยอันอันอันนั้นลูกสาวเราเลยไม่ไม่มาพักก็มาแวะมากินข้าวก็ได้ย่าว่าสันมันไม่ได้เวลานะ แล้วพัดวันนี้พัดโทรมาน้ำหลังอีกทำไมไม่ให้น้องบีมพาไปกินข้าวก่อนค่อยไปอยู่ค่ายทหารนะอ้าวเอาอีแล้วไปมีไม่ได้ฟ้าวฉันละ ดีเพิงครอบครัวนี่
จบ
อืมจบเพิง
จบทุกคนมาที่เข้ามา
ภาษาภาษาไปเออภาษาไปแล้วบอกภาษา
หิมนอนนะกระปุกเลย
ภาษาไปบอกนะบอกนะจะให้ภาษาไปแวะไปอยู่ไปพักเรา เอฟซีนี่จบเลย
หลับมาแล้วปะ
ไปไปเธอเดียวก็จะ เรา
หลับ
เราไปเธอเดียวแล้วก็โห
เออ
มันนานเลยค่ะแบบ
ไปแล้วห้าไปเท่านึงมาโดนเขาตีกอล์ฟแม่นเสือแม่น แม่นใช่ไหมย่าแม่นแม่นถ้าไปว่าเขาตีกอล์ฟโอ้มีแม่นเขาตีกอล์ฟเสืออ้อ
โอ
ไปห้าโมงส้องมานี่ห้าโมงสองไปถามทหารนะก็ไม่รู้เรื่องเพนเลยถามไปถามมา
ขนาดไปแล้วไปยังโหกันนะครับโผล่ไอ้หลงพันบางสีก็กับค่ายทหาร
เอาบัตรประชาชนเธอเบิ้งเพนเลยก็ไม่รู้เรื่องออกมาอีห้าโมงที่สามมานี่ประตูที่สามเห็นไม่แม่นมองนี้แล้วไปแต่เดี๋ยวมันเสียเวลาหึงแล้วคือว่า
เอาแล้ว และเอ็นเลยแล้วห้าไปแล้วได้แจ้งซื้อแล้วเอามาเยี่ยมมานี่แหละ
ยังได้เห็น เออแจ้งซื้อแล้วเขาก็ประกาศ
นึกว่ามันละแบบตะกี้พัดเป็นรอบนะ
นี่นะ นี่แล้วแล้วก็ประกาศพลทหารไกรวิทย์วิภา
แล้วผมกันล้นยังไง เป็นยังไงมันล้นล้นวะ
ญาติมารอรับญาติมารอแล้วแล้วก็มากระเลนเอามากระเอ็ดนะตึกตึกมาแล้วก็
เปิดเด้มันละมั้ง เป็นคือค่อยจะพูดเด้
มันก็เลยคือเห็นทำแม่มันละ
อ้าวแม่มาโทรบอกแม่มาโทรบอกแล้วว่าเขาย่าอาชีเขาไปที่บ้านซื้อเขาละหับไปเยี่ยมเราโทรบอกแล้ว มันก็เต็มตัวท่าอย่างดีแล้วมันก็อยู่ท่าตัวอยู่ในนี้ล่ะตุไปมันก็แลนออกมาแล้วเขาประกาศซื้อแล้วค่ะ
เป็นผู้เป็นคนเสยถ้าเป็นทหารเนาะ
เป็นครูเป็นคนเสยอย่างวะ รู้จักความเสย
จากเห็นนอนเห็นแต่เพดานห้องรถ
เออ
มันก็ได้
อืม
ได้ออกมาตาแดด
เออมันก็เรียกว่าบท จุดพลิกผันชีวิตแต่ละคนมันมีคือเดียว
แม้นมันมีแน่นอนเนาะ นี่กามคอยนี่ใหญ่แล้วนี่ค่อยยึดพื้นห้าสิบพ่อผู้ใดมันว่า <laughs> เออคอยสิสมัครได้สิบอีกมันว่าโอ้ได้
อ้างปันเด็กน้อย
มันเว้าเก่งอะเด้อ
ตะกี้พระธรรมวาพระยิ้มไม่เยอะอยู่ปาน
เออเว้านำ
เออ
ว่าโอม
เว้ายิ้ม
กัน
ยิ้มปานว่าโอมมายิ้ม
เว้านำกันยังเขาเฮินเว้านำกันยังเขาเฮิน
เยอะ
อ่า แต่ว่าเนี่ยเราเป็นนั่นนะละโอมกะ อืม
ไอ้ลูกค่อยแบบติดอยู่บ่ครับ
ที่ทหารคือเดียวนั่นละ
บางนึงมาเต็มได้รอดอกบางนึงมา
<laughs> ติดนั่นละซื้อเป็นแล้วว่าแห้งแล้วติด ไปเรื่อยๆเบิ่งดูอันลูกอันนั้นก็ยังเป็น
เป็นเพื่อนทุกคนเลย
เออทุกคนหลานนะตั้งแต่ว่ามืด
ลูกหลานทุกคนมันลูกหลานเคยเลนเคยยังเป็น
นั่นล่ะสามคนเนาะ
นี่ว่า นี่ว่าหลานเป็นเลนแล้วนะเลนเคย
เออยังได้เป็น
ยังเป็น
โอมก็ได้เป็น
มันลุ้นพอมันมีเป็นสักคนไหนไม่ได้เพื่อเป็นไหน
อืม รุ่นหลานห้าเบิด
ลุงรอนเป็นอยู่วะลุงรอนมีเป็น
ไม่ได้เป็นมืดว่าอยู่ไม่ได้เป็นสักคนพญาพองนะ
เออรุ่นลูกไม่ได้เป็นเป็นรุ่นหลานทั้งหมด
บ่ได้ลูกรุ่นหลานได้เป็นเบิดทหาร ใบแดงพวกเราขึ้นมาพวกบิ๊กเราจับได้ใบแดงแล้วเนาะก้องก่อยอยู่เนาะ
เนื้อจ้อยน้อยเลยว่าเขาว่าเผลอมันก็ไม่ได้เลยก็จับได้วะเขาบอก
นั่นล่ะ แล้วว่าอันลุงเสือแห่งว่ามันสิอันบ่พาอันอันเกิบเพนเลยว่าเกิบอันได้เกินล้มบ่เราว่าน้อยก็ดอเราว่านี่นะ
ถ้าเกิดทหารล้ม เขาบอก ว่าบิ๊กน้อยนั่นแหละยังได้ติดแล้วไงเขามาดูว่า
อ่า ยังติด
แม่กับเอิร์กไม่ได้เผลอเขาเป็นส้นสูงกับเอิร์กนะเนาะ
อืม
เขาว่าลูกค่อยน้อยพัดเบิ่งมันเขาโอบมันใหญ่กว่าบิ๊กอีก
มันใหญ่กว่าบักบิ๊กมันก็ยังว่ามันนะมันใหญ่กว่าบักโอ้
ว่าจะโอ้ย เข้ามาซื้อควายมาโอบเฮ้ยยานเนี้ย
ใหญ่ ชื่อนั่นละ
ที่ส่งมาได้ใบแดงไม่ได้ใบดำของเขาเลย
<laughs> ชายชาติทหาร
ผมมนมันป้องกันมันแล้วมนอ่ะผมดวงไม่ค่อยดีมันบอก
<laughs>
มันยานได้ใบแดงมันสมัครเราดอยก่อน ตลกกว่าไหน ผมว่าผมมันจับสลากเปลือมีเลยนะนี่คือแล้วมันเลยว่ามีจับละมันเอ็ดป้องกันไว้ก่อน
กูมาตรงนี้ละมันละวะ
อืม ป้องกันไว้ สว่างไม่ได้ซาโหแล้วก็อยู่ได้อีกหลายวัน
ดาวถ้าไปเป้าให้เอ็นซะกันต่อ
อ่าผม ผมเจ้าคือไม่ได้มั่นกันนะกระดอมันเหลือมาซะอยู่นี่
ไม่ได้มั่นกระสะยะสะมาหอดแล้ว
ซะแล้วมันก็สบายได้เนาะ
มามาแล้วก็สะว่าเขาไปเป้า
มีทันกันหลับมาเลยเนาะ
ไม่ทันแล้ว
มันทันจนฟ้ามือแล้วป่านนี้
มันว่ารับเออ ไปแล้วมันกะเบื้องแล้วไม่ทันล่ำไม่ทัน
แอนผ้าอยู่นี่
คุณกาวคุณสละ
เอาเหรอค่ะอันนั้นกระตา
สละสิ
ผ้ามันก็เปียกหมดแล้วเนาะ
ได้ลำอยู่วันเสาร์เด้ได้แล้ว
มันซุ้มๆสงสัยเป็นผ้าห้องคอ
นี่
เออแต่แรกก็ซัก อากาศนั่นแหละเย็นบ่เนาะมันจะเป็นอันนี้
เป็นอึมครึมเนาะ
ใช่ใช่
เอาลูกเท่าเดสะดาว
อยู่ในอีเบะอยู่ในคอมัน
อืม บ่
ร้อยโอ้สบายผมบอกผม